แน่นหนามาก สดจริง
แกะ
แกะได้ปะ แกะดีๆนะ จะได้โฟมใช้ด้วย
ก็นั่นน่ะสิ
เอาคัตเตอร์ไหม
ก็ค่อยๆแกะ
มีมีดไหมพ่อมีดมา
ไม่ เนี่ยเราจะได้เอาโฟมไว้ใช้
อ่ะ
เลาะเลาะดูดิ
ค่อยๆ ค่อยๆปาดตามร่องอ่ะ อืม มันมีร่องของมันอยู่ ลองดูนะครับ ความสดของอาหาร สดจริงหรือเปล่าร้านนี้ ได้ของสดจริงหรือเปล่า มาดู
โอ้โห
โอ้โห
ห่อซะสวยเลย
นี่นะครับ
ห่อซะงามเลย
โอ้ยังเย็นอยู่เลย
ฮะ
เออยังเย็นอยู่เลยเย็นจริงๆ
เออ ยังเย็นอยู่
เย็นจริงๆ
เออดูดิ
ยังเย็นอยู่เลย
โอ้โหทำไมมันนี่นั่นน่ะ
ยังเย็นอยู่เลย เย็นจริง
เออ อันนี้หั่นเนี่ย
ๆ อืม
หั่น
เย็นจริงๆ
อันนี้หั่น
นี่นะครับ
โอ้
ร้านนี้เขาห่อดีเลยอากาศยังเย็นอยู่เลยเนี่ย
เออเนี่ยแหละ เออ ถึงไวเว้ย ไปโทรไปบอกเขาหน่อยละของมาถึงแล้ว
อืม ถึงแล้วนะครับ ของถึงแล้ว เย็นจริงๆแต่ว่า
ส่งเมื่อวานมีอยู่แล้วส่งวันนี้ไม่ถึงหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดูสักห่อหนึ่งอะ
ก็แกะออกก็ได้
อืม อืม
เนี่ย
ลองดู อืม อืม
ได้ไม่เป็นไร ก็มาไปเลยเนี่ย่เนี่ยดูของส่ง
นี โอ้โห เย็นจริงๆ ยังเย็นอยู่เลย
อันนี้ออกไว้เออ
ดูครับ ดู ปลาช่อนแดดเดียว นี่ยังเย็นอยู่เลย เย็นจริงๆ เห็น เห็นไหม เห็นไหม ใครเห็นน้ำแข็งไหม เห็นเกล็ดน้ำแข็งไหมครับ
อะ
เปล่า ดู จะรีวิวดู
เออ
เห็น
ยังยังนี่
เห็นเกล็ดน้ำแข็งไหม
ยังมีอยู่
เย็นอยู่เลย
ยังมีเย็นอยู่ยังเย็นอยู่อืม ใช่
ดูครับ สดใหม่ สีสวยงามมาก